ไกลเทือนแน่นอน
เพื่อนเลย
คนตายแล้ว
คนใต้ครับ
คนตายแล้วพี่โลกคนตายแล้วที่นี่ไป
ครับ
แรงตายฉับ
ครับ
แรงตายฉับแรงคอนได้
อีกคน
อย่างแรงอย่างแรง
คน
เรียกคนตายสงขลาเหมือนกัน
บายรอด บายรอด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 
บายรอด
สบายตลอด
อ๋อ แรงบายรอดไปพอแรกกับปันนี่บายรอด คนตายใจว่ามือบายรอดบายรอดนี่มันคนตายไหม
ไม้นี่
ไม่เลย
ครับผม
ไม่มีใครก็แรงบายรอด
อ๋อเหรอ
ไม่มี
ยังเป็นไอ้พี่จ๊อบบรรจบอ่ะไม่ปรือไม่ปรือไม่ไพร
ไม่ปรือที่ชาย
บายบายบายอยู่แล้วบาย
แรงถูกต้องฟังเลยค่าแรงตายฟังดีว่าเลยค่ามันเป็นบ้างครับ
ครับอันนี้สัมผัสสสตายใช่ไหมครับ
มาครับสัมผัส สัมผัสเลขาผัก
ครับ
ข้างนี้ว่าเราอีปักธงหนังเนื้อตึงตายเลยทีนี้
ได้ครับ
ปากตายนี่มัน น่ากลัวนะครับปากตายนี่มัน
สงขลาต้องมาสงขลาต้องมา สงขลาต้องมาครับเลขาครับเป็นสงขลาครับ
รอ
ครับ
อำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองครับ
อ๋อเราคล้ายเลขาอยู่อำเภอเมือง
ครับเกิดอำเภอเมืองครับ
อยากให้แรกคนตายคิดว่าเรื่องต่างครั้งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเราเข้าไปเปลี่ยนประเทศมันคือมั่งสำหรับคนตายด้วย
อ๋อสำหรับคนใต้นะครับสวัสดีพี่น้องคนใต้นะครับผมว่าเล่า ชาวใต้เนี่ย คนใต้สังคมชาวใต้เนี่ยมันยศนิ่ง มาหลายสิบปีแล้วครับผมว่ามันถึงเวลาที่ต้องเอาคนไม่ความคิดไม่วิธีการไม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคนใต้นะครับ เพื่อโลกมันเปลี่ยนไปมากแล้วนะครับผมคิดว่า พิจารณาพรรคก้าวไกลผมมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลเป็นคำตอบของคนใต้นะครับ
ว่าคนใต้นี่โดยเฉพาะพื้นที่ชาติจังหวัดหรือว่าสงขลาคนนี้เขาว่าไม่มีอุตสาหกรรมที่ว่าคอยสนับสนุนเรื่องเศรษฐกิจทำให้คนในพื้นที่ต้องเอาไปทำงานมาเลไป อยู่กรุงเทพอะไรพันนี้กันเยอะและพันนี้พรรคก้าวไกลอยากจะพัฒนาเศรษฐกิจในระดับพื้นที่มัน
นั่นแหละผมคิดว่ามันต้องคิดไม่หมดเลยนะครับ แนวคิดที่จะพึ่งผ้านะครับ การพัฒนาอุตสาหกรรมแบบเก่าๆนั่นไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับผมคิดว่า อันเนี้ยก้าวไกลลองที่จะนำเสนอแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับสำหรับคนใต้และทางประเทศแบบไม่เลยนะครับผมว่านี่มันเป็นความเจ็บปวดนะครับสำหรับคนใต้กับคนสงขลา คนซ้ำจังหวัดที่อยู่ติดกับมาเลแต่ว่าสภาพมันเห็นภาพการเปรียบเทียบที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมคิดว่าเราทำได้นะครับ
เราทำได้ ร้อยๆนะครับ ขึ้นนะเราเจเลขาก็ไม่เคยแรงกว่าซาตายออกซื้อที
ทีนะ
ชาพลูมันปื้อบ้างครับ
ดีครับแรกว่ามาไปนครครับไปนคร แล้วก็ สะเทือนแน่นอนครับ รับรองร้อย
คุณแม่นปะกรสะเทือนแน่นอนนครเขตหนึ่ง
ทุกเขตครับ ทุกเขตมีโอกาสชนะครับ
เลือกก้าวไกลให้เทือนครับต้องเลือกก้าวไกลให้เทือนทางใต้ครับ
เลือกทั้งทีเลือกให้เทือน
เลือกทั้งที่เลือกให้เทือน
เลือกอะไรถึงวัดเลยไหม
เลือกก้าวไกลเทือนแน่นอน นะครับ
ครับผม ครับ
แปลให้คนกลางฟังหน่อยเลือกให้เทือนแปลว่าอะไร
ก็ เอาให้มัน สะเทือนเอาให้มันเรือนลั่นเอาให้มันมีพลังประมาณนั้น
วันนี้วันเกิด
ก็ถ้า
Happy Birthday หรือยัง